อุ้ย
My name is Jeff.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Rocker Lucifer นะครับผมวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม voxiom กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูโหมดต่อไปนะครับซึ่งเป็นโหมด Battle Royale ในเกม voxiom นะครับผมอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า ไปเลยกันเลยกดมานี่ก็เข้าสู่ safe zone ก่อนนะครับผม ให้เราได้ relax เวลาก็จะนับนะครับประมาณหนึ่งร้อยวินะ แต่นี้เหมือนห้องจะเปิดไปแล้วนะครับ รอผู้เล่นเข้ามานะครับ เฮ้ยเขาทำอะไรอะ อะไรไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่นเฮ้ยไปไหน เออ นะ ยังจะเล่นอยู่อีก นี่ นี่ถ้าแสดงชื่อนี่น่าจะนี่นะจิ้มหน้าเนี่ยเฮ้ยขอบคุณไม่มีลูกเอ้ยนี่ไปไหนนี่นี่ยี่สิบห้าคนแล้วครับสามสิบแล้วโอ้โหเยอะเยอะจัดอะไรยิงอะไรห้าแล้วเล่นกันเยอะมากเลยครับวันนี้ยี่สิบคนในโหมดนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับโอเคมาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนี่นะครับจำเป็นก็คือทริคในการเอาตัวรอดนะครับก็คือหยิบปืนให้เร็วที่สุดครับสำหรับโหมด Battle Royale นะนี่ครับผมก็จะพุ่งตัวมาที่เสานี้ก่อนนะครับ ลงพื้นแล้วก็ใช้พลั่วนะครับเจาะ อาจจะมีระเบิดด้วยนะครับ ไม่ต้องยิงนะมันไกลเกินที่ฟาร์มาจะยิงถึงนะครับ จะข้ามไปอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อ ลงอีกปืน เพื่อจะได้ปืนที่ดีกว่านี้นะครับ ได้ระเบิดสองอันเลยวะ นี่ไง ครับ ก็ มีคนมา อุ้ย โอ้แตกไอ้เหี้ย เซอร์ไพรส์ไปหน่อยครับโอ้โหขอโทษขอโทษ ขออีกทีขออีกที เออมาแล้วนะครับ อ่ะ ที่เดิมครับ มีคนลงกับเราด้วยนะ สองคนนะครับ เข้ามาดิวะ ชิบหายเลยครับผม
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
ครับ เก็บพกมาก่อนนะ กระสุน กระสุนมาด้วยเออ อะไรอ่ะ
Hey.
สองคนนะครับ
Oh my goodness.
อะไรคือไม่ตาย เฮ้ย
What the fuck?
Nope. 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 Nope.
ไม่ใช่แล้ว
Nope.
ตัวเมื่อกี้ตัวแรกน่าจะมีเกราะนะครับ ส่วนตัวที่สองเอ๊ะผมยิงไม่โดนเองนะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ยิงพกนะ นี่ไงได้เกราะมาแล้วนะครับ ปั๊มเลยทางขวาเรามีนะครับ เดี๋ยวลงไปดู เฮ้ย ตายแล้วนะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บทวงเวลาเขาไว้นะครับ ยังดีวะโอเค แต่ไม่มีลูกอีสัตว์ตอนนี้ เร็ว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 สวย อ่า อันนี้มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็อันนี้หมดแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย หืมกับตาย เอ้ยเชี่ยเอ้ยเกือบล่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องเล่นปืนนี้นะครับ ระยะใกล้ๆรีโหลดรอเลย เอ่อ เดี๋ยวผมดูด ดูดมาด้วยนะครับ เฮ้ย เจอสองตัวพร้อมกันนะ อันสองอุ้ยก็มีเพชร สวย จริงพกไปก่อน ใช้ปืนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ สไนสวย ไม่เจอ ตัวหนึ่ง โอ้โห รีโหลด ไม่โดน เฮ้ย มีตัวชิด
Hey.
อยู่บนหัว
My name is Jeff.
โอ้ ปืนทองไงอ่ะ เหี้ย ตอนมันวิ่งตัดหน้าคือสะดุ้งเลย คือฟังเสียงเหี้ยมากครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกม Voxiom นะครับโหมด BettleRoyale นะครับ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งร้อย ซับไปกับผมนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นโหมดอะไรนะครับโปรดติดตามเอาไว้ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เชีย